ไปเจจะโอ้โห
เอาว่ามา
จะพาไปซ้อนปลาซิว
เหรอไปเลย
อุ้ยเปิดตัวซะแบบ
เปิดตัวอย่างรุนแรงเลย
ไปเร็ว
วัด เฮ้ย
โอ้
อะไร
ย
ขาวๆด้วยติดเหลืองเปล่าวะ
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
เอาไป
มาขึ้นถือ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว พึ่งนะเว้ยหงายท้องนะเว้ย
ไปยัง หมวกจะปลิวไหมเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ ย คือในโซนบ้านนี่จะการจราจรคับคั่งหน่อย เพราะว่าเป็นโซนเขาเรียกว่าโซนอุตสาหกรรมไง
เออ
โซนเศรษฐกิจ
ใช่ไหม
โซนเศรษฐกิจ เฮ้ยเมาทำไมกลับมาไวจังวะ
ไหนอ่ะ
น่ะ
ไม่มีของนะมั้ง อ่ะเมื่อกี้เราก็คือมาจอดรถขอยืมสวิงเขาก่อนนี่ของใครอ่ะของใคร
แมน ได้แล้ว นี่ไป อ่ะ
แม่แล้วมาตอนนี้มาได้จังหวะพอดีนะเจอฝูงน้องๆเขา4ตัวด้วยกันนะครับกำลังลงไปเล่นน้ำแต่แอดน้อย เอารถไปจอดตรงนู้น โอ้โหเมื่อกี้มาทันช็อตเด็ดพอดีเดี๋ยวแอดน้อยจะเอาสวิงที่มีอยู่ตรงนี้นะนี่ สวิงนี่นะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นน้องเขากำลังวิ่งไป4ตัวทิ้งของก่อนเลยรีบเอาช็อตเด็ดโอ้เร็ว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  นี่ โอ้ยพอลงมาได้ปุ๊บเล่นน้ำเลยอ่ะ ร้อนจัดเลยเหรอ นี่ดูดิ
ส่วนที่เราจะไปซ้อนนู่นอีเวิร์งนู้น อีเวิร์งใหญ่นู้น
ไหนตรงไหน
นู้นเวิร์งกลางนู่นน่ะ เวิร์งใหญ่นู่นน่ะ
ตรงไหนนะตรงกลางนู่นนะฮะเดี๋ยว search ก่อนนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะไป
ใช่นู่นเลย
ไป
โอเคลงตรงนี้เลยลง
เดี๋ยวลงตรงไหนตรงเนี้ย
เนี่ยลงทางควายนี่แหละ
บ้าป่ะมันชันเกินต้องลงอย่างนี้
นี่เออ
เออ
เอาลงดีๆเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร
อะไร
ตรวจสอบหรือยังนี่
โอ้ย
เมื่อก่อนแอดน้อยเคยอยู่ในนี้
เหรอ
ใช่ไหมเมื่อก่อนแอดน้อยเคยเป็นกุจีอยู่ใน กองเมื่อกี้นี้เองไป โอ้โห
โอ้ยเล่นน้ำสบายใจเลยนะ
และนี่ก็เป็นสระอะไรนะแอดน้อย เป็นสระหลวงที่มีความกว้างทั้งหมด ประมาณ70ไร่ใช่ไหม โอ้ยทำไมดู70ไร่ดูเหมือนไม่เยอะเนาะดูดิทั้งหมดเลยเนี่ย ดู ไอตัวนั้นพ่น น่ารักเนาะ น่ารักดี นั่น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  แหมนึกว่าปลาช่อนเนี่ยจะได้จับขึ้นไปแกงซะหน่อยนะ ไม่ใช่นะนี่คือกระบือหรือควายนั่นเองนะครับ ไปแอดน้อยไปถึงนู่นแล้ว เออ นี่ เอาไงแล้วจะเริ่มซ่อนได้หรือยังเนี่ย เหรอ เดี๋ยวเรามั่ง โอ้ยเดี๋ยวจะกระโดดไปนู่นเลยนะ เฮ้ยโย โอ้โห หน้ากับทิ่มเลย
อย่าให้เสียชื่อนะเว้ย
อย่าให้เสียชื่อเลย
เพราะว่าเมื่อวานมา survey กับตาชัยไปแล้ว เห็นปลาซิวนี่ลอยละล่องเลยอยู่ในน้ำเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่ วันนี้จะได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับโชควาสนาแล้ว เดี๋ยวหาหม่องก่อน
เกือบพลาดท่าเอ้า อันนี้ที่ดักปลาเขานี่
เขาเรียกว่า อะไรวะ รอบนี้รอบอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมเนี่ย
รอบดักปลา
ใครมาดักไว้วะ
พอทันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ยกดีไหมวะ ถ้าเรายกจะเป็นยังไงอะ
ก็ดีนะเราจะไม่ต้องช่อนนะแต่เพื่อความปลอดภัยอย่าดีกว่าป่ะ
อย่า
กลัวมีปัญหา
เพราะว่าเมื่อวานที่มา survey มันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นที่เห็นปลานะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงฝั่งนู้น
ง่ายๆสรุปตอนนี้ท่านที่ยืนอยู่ไม่เห็นเลย เลยไม่ช่อนมัน
เดี๋ยวจะเสียหน้า
และแล้วแอดน้อยพาผมเดินอยู่ประมาณครึ่งวันครับ เดินตั้งแต่เท้าเปียกจนเท้าแห้ง จนได้หลุมที่เขา survey เอาไว้แล้ว คือณหม่องนี้ครับผม ตรงนี้เหรอ โอ้โห
ใช่ วันนี้น่าจะได้ปลาซิวสัก10ตัวก็ยังดี
ท่านใช้หลักวิชาการอะไรที่มองออกว่าตรงนี้ถ้าคุณช่อนปุ๊บคุณจะได้ปลาเลยเนี่ย
เพราะเมื่อกี้ไปยืมสวิงเข้ามา
เออ
เขาถามว่าน้ำมันไหลเหรอ
เออ
แสดงว่าถ้าน้ำไหลต้องมีปลาซิว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าน้ำเนี่ยมันเห็นไหมเนี่ยมันมาทางนี้เนี่ย
เอาจริงๆเลยนะอันนี้ไม่ได้น้ำไหล มันเป็นน้ำขังพี่ แต่ว่าลมมันพัดมาไง
ลมมันพัดมาเอาปลาก็ต้องมาตามคลื่นไงปลาต้องมาตามคลื่นไงเข้าใจป่ะแต่เมื่อวานมา
ลมมันพัดมาไงพี่
survey แล้วเจอตรงนู้นมันอยู่แอ่งนู้นแล้วตอนนี้ลมมันพัดมาทางนี้ไงปลามันอาจจะไหลมาตรงนี้
ฮะ เอาตามนั้นเว้ย
เสี่ยงดวงดู
โขขาด้วยติดเหลืองเปล่าวะ
เอาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอหอย
ปล่อยไว้ก่อน
โอ้เหยียบหอย
ระวังเหยียบหอยนะพี่ อ๋อเดี๋ยวรอดูเขาจะเล็งโซเว จะดูว่าสวิงแรกของแอดน้อยนี่จะได้ปลาหรือเปล่า แต่เขาว่าไม่ให้ดังนะ ซ่อนปลาให้เงียบ
หรือวันนี้ปลามันจะรู้วะ
ๆไม่รู้เขาบอกให้เงียบๆ
เหรอ เพราะเมื่อวานเนี่ยคุยกับพ่อเสียงดังด้วยไง ไม่รู้ว่าปลามันจะรู้ก่อนหรือเปล่า เหยียบโดนอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้เอาเลย
รอนะ
ได้ไหม
โอ้โห ได้อยู่ 5-6 ชีวิต
เหรอ โอ้โห เอาละทีนี้ก็ต้องรอดูว่าแอดน้อยจะใช้เวลาในการ ช่อนปลาซิวได้กี่ตัวใช้เวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าสวิงแรกที่ตักลงไปเนี่ยได้ประมาณ5ตัวนะครับ
โอ้ยถือแทบไม่ไหว มาดูผลผลิต
เป็นไง
นี่แค่รอบแรกนะ
รอบแรก เล่นไปกี่สวิงอะรอบแรกอะ
ดู นี่ ฝากเสื้อหน่อย นี่แค่รอบแรกนะ
มีดอก
นี่ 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 อันนี้แค่รอบแรกเดี๋ยวน้ำใส่ให้น้องหน่อย นี่
คืออันนี้ท่านจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ย
ต้มยำต้มขม
เป็นเมนูต้มยำต้มขม
ต้มขมอะ
ต้มขม
แบบที่สมัยเคยต้มไง
ท่านกะจะเอาไปกี่ตัวเนี่ย
ที่ลอยๆอะ สักหนึ่งถ้วยก็พอแล้ว
หนึ่งถ้วยนะ
เออ เดี๋ยวลงอีกรอบนึง นี่ไม่เนี่ยตอบแบบ
มาลองดูดิ
น้ำตื้นไปหน่อย เอาเฮ้ยมีเหมือนกันเว้ย
ไม่เอากระถางไปด้วยเลยนะ
เอามา โหนั่นใครเจ้าของสระหรือเปล่ามาดูอะ
ใครนะ ใคร
เมา
เอามาเจ้าของสระมาเลย
มาได้
ดูการทำชำนาญมากนะครับถือสวิงมือเดียวด้วย ไม่แน่นอนจริงๆ
สุกแล้วในย่านนี้สุกแล้ว นี่เราเห็นปลาลอยอยู่แล้วนี่ เฮ้ยตรงนี้ก็ดีว่ะ แอ่งน้อยๆเนี่ย โอ้โห เออแอ่งน้อยแต่ตัวใหญ่เว้ย
ได้ไหมได้กี่ตัวล็อตนี้
ฮะ
ได้กี่ตัว
ได้
ซ่อนไปเรื่อย ไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆหลายคนถามว่าทำไมแอดเจไม่ลงไปทำอยากจะบอกเลยว่าเนื่องจากแอดเจนั้นเป็นคนทำบาปไม่ขึ้นครับผม นะฮะ เรื่องไม่ดีผมให้คนอื่นทำแต่ถ้าเรื่องดีๆแอดเจ จะทำเองครับผมไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะฮะ
ผลผลิตรอบนี้ ได้
ดูดิ
หญ้าเยอะไปหน่อย
ทางไว้อย่าเพิ่งเทขอดูตรงนี้หน่อย ใช่ขอดูตรงนี้ ประมาณกี่ตัวรอบนี้ 5 ตัว
ก็กลุ่มหนึ่งอะ กลุ่มหนึ่งอะ
คิดว่ายังมีอยู่ไหมหลุมนี้
เดี๋ยวให้เขาหายตกใจก่อนไปตรงนี้ก่อน ฮะ
มีการบอกว่าเดี๋ยวให้เขาหายตกใจก่อน
อ้าวเอารองเท้าไปทิ้งไหนวะเนี่ย
นอนจริงๆนู่นไง อยู่ตรงนู้นอีก ไหนมาดูดินาย
นี่
10 กว่าตัว
หนึ่งกับมือนะจ๊ะ
เฮ้ยแอดน้อยมายืนนี่ดิ
ฮะ
เดี๋ยวคุณมายืนตรงนี้ดิ อย่างเงี้ย ผมแยกไม่ออกเลยว่าคุณอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ไหนอะ
ผมนี่แยกไม่ออกแล้วว่าท่านกับเขานี่กลุ่มเดียวกันไหมมาด้วยกันหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงอ่ะ
หนูอ่อนไหวเหมือนยอดหญ้าใช่ไหม
ไหนดูดิ โอ้โห
หนูอ่อนไหวเหมือนยอดหญ้าเหรอ
นู่นควายครับผม
อ๋อ
นะควาย3 ตัว
เป็นควายก็ควายเผือกเด้อ อีกสักรอบสองรอบก็คงพอ เดี๋ยวไปหาแอ่งกลายเป็นว่าแอ่งน้อยๆอ่ะ
มีเยอะเหรอ
ใช่
ทางนู้นเห็นหลานบอก
จะมีเยอะกว่าแอ่งใหญ่
เห็นไอ้เมาตะโกนบอกทางนู้นมีอ่ะ
เดี๋ยวรองเท้าอยู่ตรงโน้นอ่ะ
รองเท้าอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวลงแอ่งนี้อีกสักหน่อยตรงนี้ก็ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวท่านถือไปตรงนู้นเลยก็ได้
เอางี้ ท่านเดินแอ่งนี้แล้วไปหารองเท้ากลับมาพอดีเลย
อ๋อแล้วเดินกลับมาอีกเหรอ
ก็ใช่ไงก็ได้เที่ยวเหมือนกันแหละ
โอเค
ลองเลย ลองโชว์สดๆแอ่งนี้ก่อน
เราต้องลงด้วยความเงียบ นี่แมงปอก็ยังจะซ้อนได้เลยเคยดูนะ
มีไหม
ยัง
นี่ไปถุยขี้ดินนะเว้ย คือตอนนี้นี่ทำให้ผมรู้เลยนะ ว่าชาวบ้านนะครับ ที่เขาหาปลากันทุกวันรายวันเนี่ย กว่าจะได้ปลามาขายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ FC เนาะ บางทีถ้าเห็นเขาขายแล้วราคาไม่แพงมากเราก็ช่วยอุดหนุนเข้าไปดีกว่านะ คือเขาเรียกอะไรหลังขดหลังแข็งแน่นอนกว่าเขาจะมาช่อนปลาซิวหรือไปช่อนกุ้งกันน่ะเนาะกว่าจะได้กำมือนึงบางทีเราเห็นว่าโลนึงราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่กว่าจะได้มานี่ เขาก็ทุ่มเทเวลาไปเยอะนะสังเกตจากแอดน้อยที่มาหาเนี่ย นะฮะ สังเกตจากที่แอดน้อยมาหานี่ก็ ใช้เวลาไปจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยได้แค่นี้นี่ดูนะเดี๋ยวให้ดู เนี่ย นี่ครึ่งชั่วโมงนะ ราวๆ20 กว่าตัว ไปเดี๋ยวดูเห็นบอกว่าตรงนู้นได้เยอะ
กลายเป็นว่าแอ่งน้อยๆได้เยอะ
ใช่ไหม
ใช่
ไหนไปดูดิ
เนี่ยจะแค่ตรงเนี้ย
มันอยู่ในที่แคบไง ถ้าใหญ่ๆมันก็วิ่งหนีได้หมดไงอันนี้มันวิ่งไปไหนไม่ได้ไง
ใช่ นี่
เยอะเลยใช่ไหม
ตัวแอ่งตรงนี้ก็ได้ปุ้มหนึ่งแล้วเนี่ย ได้หอยเชอรี่ตัวหนึ่ง
เออว่ะ เยอะกว่าตรงที่ท่านไปซุ่มมาอีกนะ
ใช่
สรุปแล้วดูแอ่งน้อยๆ
แอ่งน้อยๆน้ำตื้นๆอ่ะเพราะว่าเขาไม่มีที่จะไปได้ไง นี่ตรงนี้นี่กลุ่มเบลอเลย
นะเข้ามางี้สิ
เดี๋ยว มาเอาตรงแอ่งนี้เพียบเลย
น่าตรงนั้น
ไหน
ฟิบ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 เต็มเลยข้างหน้า
นี่แบบเบาสุดแล้วนะโอ้ยนี่ตรงนี้เพียบเลย หนีไปไหน โอ้ย มันหนีไปทางนี้กัน
เป็นไงได้ไหม
ได้อยู่
คือแอ่งนี้เยอะกว่าทุกที่ป่ะ อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร โอ้
เจออะไรก็ไม่รู้
เป็นเครื่องมือดักปลาเขาแล้วดูแล้ว
นี่ดู
โอ้
โอ้ยดู
มาดูดิรอบนี้
นี่ โหถึงกับติดตรงนี้เลยอ่ะ นี่
เอามืออุ้งดิอุ้งนะ
โหมันไกลอยู่ดิ
เนี่ย
เยอะดู เดี๋ยว
นิ่งหน่อย กำมือหนึ่งอะเนาะ
นี่
เดี๋ยวขอดูดิ
นี่ มีกุ้งด้วยนะ หอยเชอรี่ หอยไปต้มให้พ่อกิน เอ้ยจะเอาดินไว้จะเอาปลาทิ้งว่ะ โอ้เยอะอยู่แอ่งเนี้ย นี่
ไป ก็เดี๋ยวดูว่าข้างในเนี่ยมีจำนวนเยอะไหมท่านเอามีดมาทำไมปะ
เผื่อได้ผักอะไร
ไหนขอดูกัน
นี่
ทั้งหมดได้เท่าไหร่ละ
โอ้ ได้ละถ้วยหนึ่ง
ประมาณกำมือหนึ่งเหรอ
โอ้สองกำมือนะ
สอง ประมาณ2กำมือได้ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวจะกลับไปต้มแซ่บละต้มยำละ
พอแล้วใช่ไหม
อ่ะหอยเนี่ยไว้นี่
ตอนนี้ถือว่าพอแล้วใช่ไหม
ก็พอแก่การกินละเดี๋ยวจะขอล้างอีกรอบหนึ่ง
โอเคปะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปเดี๋ยว ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วก็ไปดูกันในคลิปหน้านะว่าแอดน้อยเขาจะทำเมนูนี้ยังไงให้พ่อเขากินนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้มีอะไรเพิ่มเติมจะทำคลิปกันต่อไปสวัสดีครับช่องแดกเด้อครับ
เอาต้องไปทำคลิปหน้าอีกเหรอ ไม่ทำคลิปเดิมเลยเหรอ ไม่ทำต่อกันเหรอ
อย่ามาลานะแมนเขาก็ซอก อย่ามาลานะ อย่ามาลานะซอกอย่ามาใกล้